ชมคราวนี้ไปดูและไปลุ้นการให้ความช่วยเหลือสุนัขตัวหนึ่ง
อืม
มันเป็นสุนัขแม่ลูกอ่อนนะคะ
เฮ้ย
มันเข้าไปในรั้วบ้านพยายามจะไปหาอะไรกินปรากฏตัวมันติดที่รั้วแล้วมันก็ร้องโหยหวนร้องแบบอิดโรยเหนื่อยมาหลายวันหลายชั่วโมงเลยคุณผู้ชม
โอ๊ยโอ
นี่
ดูสภาพสิคะ
้
น่าสงสารนะ
เออ
คุณจินตนาการก็ได้สมมติถ้าเป็นเราเราไปติดที่รั้วที่เหล็กที่ซอกไหนนะมันอึดอัดขนาดไหน
เราก็ต้องบอกว่าช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
ใช่เนี่ยหมามันก็เลยร้องแบบโอดโอยโหยหวนแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
หมาตัวนี้นะคะเป็นหมาพันธุ์ไทยสีน้ำตาล
อืม
มันก็ติดอยู่ตรงนี้มานานกว่า4ชั่วโมงแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่ามันพยายามจะปีนเข้าไปในบ้านหลังนี้ซึ่งไม่มีใครอยู่บ้านด้วยไง
อ๋อ
แต่พอดีว่าคนแถวนั้นเขาได้ยินเสียงหมามันร้องดังมากอ่ะมันก็เลยรีบแจ้ง เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะพอ
ค่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่มาถึงค่ะคุณผู้ชม
โอ้ย
ก็เลยใช้เครื่องมือตัดถ่างเนี่ย
เออ
ตัดเหล็กแล้วก็ง้างออกนะคะช่วยเหลือให้ช่องเหล็กเนี่ยมันกว้างขึ้นใช้เวลาประมาณสัก20
ดี
นาทีอะค่ะก็ทำได้สำเร็จ
ก็นานอยู่
ชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นก็ลุ้นระทึกให้กำลังใจเพื่อที่จะให้ช่วยเหลือเจ้าหมาตัวนี้ให้ได้นะ
อา
พอตัดเหล็กออกได้ละเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันดันลำตัวของสุนัขเนี่ยให้มันหลุดออกจากที่มันติดอยู่เนี่ยค่ะ
เออ
แล้วคุณดูสภาพเจ้าสุนัขเองก็ทั้งกลัวทั้งตกใจทั้งหิวอุ้ยหลายอารมณ์มากเลยนะคะ
เออๆ
แต่ในที่สุดเนี่ยก็พยายามดันพยายามผลักมัน
เออ
จนมันสามารถหลุดออกจากที่ติดอยู่ที่รั้วได้
โอ้โฮนี่
แล้วคุณคะตรงหน้าท้องมันเนี่ยก็มีรอยบาดแผลรอยเลือดด้วยนะ
เออๆ
แต่มันก็สู้อ่ะคุณผู้ชมเพราะหลังจากที่มันหลุดออกมาได้มันก็วิ่งหนีไป
อืม เออ
แบบนี้ค่ะ
นี่ๆๆมันก็ยังไปไม่ไหวมันเหนื่อยอะนะ
ใช่แล้วดูค่ะมันก็พยายามอ่ะนะกระเสือกกระสน
นี่ๆๆดูดิ
หนีออกจากจุดที่มันติดมาตรงนี้น่าเห็นใจมันจริงๆนะคะ
เออ ครับ
ก็ถือว่าเป็นความเมตตาของมนุษย์แหละที่เห็นสัตว์เดือดร้อนก็ต้องช่วยกันเหมือนกันนะคะ
อืม